สาธุ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องการกิน ที่ไม่ใช่แค่เติมท้อง แต่เติมใจด้วย เห็นข้าวเมล็ดนี้ไหม มันผ่านมือเกษตรกร ผ่านความยากลำบาก ผ่านการเดินทางไกล แต่เรากินแบบไม่รู้ตัว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ใน โภชเนมัตตัญญุตาเถรคาถา ว่า ผู้รู้จักประมาณในการกิน ย่อมมีสุขภาพดีทั้งกายใจ สามระดับของการกินอย่างมีสติ คือ หนึ่ง กินรู้ที่มา นึกถึงผู้ปลูก ผู้ทำอาหาร สอง กินรู้รส เคี้ยวช้าๆ อย่างน้อย สิบ ครั้งต่อคำ สาม รู้พอ หยุดก่อนอิ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลวงพ่อสังเกตว่า คนสมัยนี้มีสามโรคเกี่ยวกับการกิน คือโรคไม่รู้หิว กินเพราะนาฬิกาบอก โรคไม่รู้รส กินไปดูมือถือไป โรคไม่รู้พอ สั่งมากกว่าที่กินได้ วิธีฝึกง่ายๆ ก่อนกิน กล่าวขอบคุณอาหารหนึ่งนาที ขณะกิน ปิดทีวี มือถือ หลังกิน สำรวจความรู้สึกของร่างกาย ปากหนึ่งคำ ใจหนึ่งดวง กินอย่างรู้ตัว คือการให้ธรรมะกับตัวเอง ฝึกไปเรื่อยๆ จะพบว่าอาหารธรรมดาก็อร่อยได้ด้วยสติ สาธุ